สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Black Ops 3 เลยนะ ตอนนี้ต่อจากภารกิจที่แล้วเนาะ เราต้องมาทำเครื่องไฟนี่เสียนะ มันจะได้ติดต่อกันไม่ได้ โอเค จัดเลยเคน เราต้องกันนางเอาไว้นะคะ เผื่อ โอเค เรียบร้อย นี่มาเลย จะไปไหนล่ะ อย่ามาใกล้ๆดิ โดนต่อยเป็นไงล่ะ ช็อตเลย โอเค ไหนเมื่อกี้อ๋อ ข้างขวาก็มีเหรอ อย่า มามุมนี้ พี่จัดให้ โอเค เสร็จยัง เคน จะทำอะไรก็ทำ เร็วๆเลย คือมันเยอะมากอะมาจากไหนเยอะแยะไปหมด นี่ ยังไม่โดน อย่าหลบ เอาหัวมาให้จัดซะ เคนจ๋าเร็วๆ เหนื่อยแล้วเนี่ยจะมาอะไรมากมายเยอะแยะแล้วเนี่ย เราต้องรีบแล้วนะ เคนเสร็จยัง โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเลยอะ เดี๋ยวก่อน ใจเย็น เอาดอกไม้พี่ไป จัดสิ สวยๆ ดอกไม้เราอะ เป็นช่อๆเลย มีทั้งดอกไม้ดอกกุหลาบอะไรก็ว่ากันไป จัด เคนเรียบร้อยยังวะ จะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวอยู่ไหนหมด ออกมาทีละตัวใช่ไหมนี่ นี่ โอเค โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เกี่ยง เคน ทำไมไม่รีบทำวะ โอเค เริ่มอีกรอบ ตายได้ไง เมื่อกี้ไม่เข้าใจ พอโดนระเบิด โอ้โห โดรนก็มาด้วย อะไรเนี่ย เดี๋ยวใจเย็น ดอกไม้พี่ไป ระเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวมาจากไหนวะ นี่ อยู่ข้างบนก็มี นู่น ปืนนี้ โอ้โห ยิงแล้วมัน ไอ้นั่นน่ะ เหมือนกับปืนจริงเลยอ่ะ คือ มันสะเทือนได้ มันเลื่อนเองได้อะไรอย่างเงี้ย เอาไปดี โยนมาโยนกลับ นี่ เป็นไง เร็วๆเลยเคน เสร็จแล้ว โอเค วิ่งเลยจ้า อยู่ทำไมรออะไร เฮ้ย เหนื่อย มีไหนอีก ตายกันหมดยัง เอาเฮ้ย ผิดทาง เดี๋ยวก่อนโอเค เราต้องวิ่งไปที่จะไอ้นี่ของเรานะ เครื่องบิน เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าพวกเราหรือว่าพวกของไคลี่นะคะ จัด จะไปไหนน้อง เสร็จยังเนี่ย โอ้โห เบื่อจริงๆ เจอช็อตเป็นไงล่ะ คือต้องอะไรอ่ะเนี่ย เหลือ ยังเหลือมาร์เก เรตตี้
Still get there first.
นะที่ เราต้องจัดการนะ
Let's go.
นายเป็นคนต่อไปเลย แต่ที่แน่เราต้องจัดการไอ้นี่ก่อนนะ บนอากาศก่อน หรือไม่ต้องนี่นา ไปต่อเลย ลงจอดแล้วกัน เรียบร้อย
Sending you map grid coordinates for Taylor and Maretti's last known location. Good luck.
เคต้องรีบเลยนะคะ ขึ้นไปดูข้างบน ตอนนี้กำลังสนุกเลย มีอารมณ์สนุกอย่างแรงนะตอนนี้ ขอบอกตายหมดแล้ว มาเลตตี้นายอยู่ไหน มาให้ไอ้นี่ซะดีๆ โอ้โหดูน้ำดิ
That is a hell of a swim.
น้ำสกปรกเหรอช่างมัน น้ำขาวเราก็อาบมาแล้ว กระโจนสิจ๊ะ ลงไป อ้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น จะตายไหมเนี่ย ไม่นะ ใครคุยกับเราวะ โอ้ย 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 อ๋อ โอเค บอกแล้วว่านะคะ RI ไม่ใช่ AI เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะ ตอนนี้มันก็อยู่ในตัวเราแล้วนะ คือมันควบคุมร่างกายของเราอะ มันคิดเองได้ มันอะไรจัดการในระบบร่างกายของเรานะ โอ๊ย โอ้โห จะตายไหมเนี่ย โอ้โห
Stay with me. Breathe!
Why were my systems shutting down?
I checked your diagnostics. You're showing the same symptoms as Hendricks. Probably the same as Taylor's team.
Symptoms of what?
I think the AI software running the Black Project made the leap too organic. Your DNI was the gateway. It was born inside the test subjects, and now it lives inside all of you. Slowly taking control. Slowly driving you insane.
How slowly?
Maybe days, maybe hours. It seems to be a distributed system. A hive mind, growing from the experiences of everyone it infects, consuming them.
Listen to me. However this thing works, whatever it wants, I'm still me.
Taylor.
We'll find him. And if the only way to end this is to put a bullet in his head, I'll do it myself.
He's not the only one.
If the time comes, I'll do what needs to be done.
We can find another way. A way outside the military, outside the CIA. There are places we can go, places we can be safe. Please, listen to me. Stay with me.
โอเคเราทุกคน
Something's jamming our signal.
โดนกันหมดนะ
We're reading movement headed your way.
ฮะแต่เคนรู้สึกจะไม่โดนนะ เคนเป็นคนนะ ไม่ใช่ครึ่งคนครึ่งหุ่นอย่างเรานะ
Yeah, I got that same feeling.
ก็ ไวรัสชนิดนี้นะ มันอยู่กับพวกหุ่นนะ
Keep it tight.
ไม่ว่าจะเป็น ไทเลอร์
Up here. Ready weapons.
มาเลตตี้ แล้วก็ทุกคนอะ แฮนดริกก็โดนนะคะ คืออยากจะรู้ว่ามันนานแค่ไหนนะคะ เรื่องนี้ ก็ดูกันต่อไป อันนี้เราจัดมาทั้งหมด 3 คนแล้วนะคะ เฮ้อ น่าสงสารอะ คือต้องมา นั่งฆ่าพวกเดียวกันเองอะไรเงี้ย
On me.
อุ๊ย โอ้โห โดนเต็ม
Kane, do you read me? Multiple contacts headed your way.
ๆ โอ้โหย
Get out of there!
Taylor and Moretti. They knew we were coming.
เคนเป็นไรหรือเปล่า สบายดีไหม
You have to go now! They're trying to box you in.
โอ้ย โดนเต็มๆมึนเลยสิเธอน่ะ
Do you copy?
โอเค ไปกันเลย ได้ยินเสียงอะไรนะ เมื่อกี้แวบๆ นี่ อ๋อ ไอหุ่นยนต์นี่ มาใกล้ๆก็โดนสิจ๊ะ คือเมื่อกี้เห็นไอ้ล้อหมุนๆอยู่นะ ที่มันวิ่งมาแล้วโดนใส่เราอะ นั่นน่ะไม่ชอบเลยขอบอก คือพวกมันอยู่ในน้ำได้ด้วยเหรอ แล้วปืนเราก็ยิงได้ด้วยนะ ใต้น้ำเนี่ยยอมรับสุดๆ ไปไหนเนี่ย ขอใส่กระสุนนี่จัดเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย เราจะไปยังไงเนี่ย ให้มานั่งจัดทีละตัวเหรอ คือเมื่อกี้ที่ลงน้ำมาเนี่ยเราไม่ค่อยสบายนะ เกิดแบบสะเทือนในระบบร่างกายนะ ขึ้นไปเลยดีกว่า โอ้โหย ขึ้นมาละ ต้องมาช่วยบน อากาศก่อนนะแล้วค่อยไป
They just keep coming.
ที่มาเลตี้
The NRC assault is relentless. We are struggling to gain a foothold in this fight. We need more air support if we're to secure the platform.
Are you staying here or are you following me?
What's our best chance to locate Taylor?
If we can secure the control room, we'll have access to the platform's security feed. Kane can push the feed to your HUD.
Deal. Above or below. We'll give you all the support you need.
We've got additional NRC aircraft inbound. We need to keep them off the platform.
Copy that. We're on our way.
โอ เคเราก็ต้อง
I see them.
ไปต่อกันเลยนะคะ
Multiple bandits inbound. Moving to intercept.
รู้สึกเฮดริกจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะว่าภารกิจนี่เขาต้องการที่จะตามล่าไทเลอร์นะ แต่เราต้องช่วยไคลี่ก่อน พวกพันธมิตรก่อนนะ
I'm in the weeds. We've got
รู้สึกว่าจะต้องจัดพวกบนอากาศให้เรียบร้อยนะ เราถึงจะลงไปข้างล่างแบบชิลๆได้อะไรเงี้ย โอ้โห นี่เรียบร้อยมีอีกไหม รู้สึกว่ามันจะจัดให้เรียบร้อยนะคะ ที่เราทำให้เสร็จอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่จะไปไหนมา โอเค ภาพสวยมากเลยอะ ดูดิ
Two more closing in on your position.
ยังเหลืออยู่มานี่
I'm gonna swing around your way.
มาให้ จัดซะดีๆ
Try to get behind him.
จะไปไหน มันจริงๆ แบบรัวๆครับ เรียบร้อย เสร็จยังเนี่ย ยังอยู่ งานนี้ ไม่เข้าใจนะว่าพวกNCNRC เนี่ยมาทำอะไรที่นี่ คือเราก็เป็นพวกเดียวกันนะ แต่ว่า มันเหมือนกับ
Hendricks, what's your sit rep?
อะไรสักอย่างอะ คีก็ยังงงอยู่นะ ว่าต้องมานั่งทำร้ายกันเอง มานั่งไอ้นี่
We're not gonna let that happen.
อยากจะ รู้นะว่าตัวใหญ่นี่คืออะไร โอเคมีข้างล่างด้วย
Supporting the ground floor.
Khalil, we'll cover your men.
เดี๋ยวจั
Keep pushing forward.
ด เราจัดหมดไปแล้วนี่นะ แล้วมันมาจากไหนอีกเนี่ย อ๋อ พวกของเรา คือเราต้องฆ่าพวกนี้ให้หมด มาเลย โอ้โห ดูดิ เต็มเลยอะ ก่อนที่จะลงไปนะคะ เราต้องเอาพวกนี้ให้เละก่อน มาจากไหน อุ้ยลูกนกด้วย เนี่ยไวรัสตัวนี้แหละที่มันเข้ามาอยู่ในร่างกายเรา มันทำให้เราช่วงระหว่างวิ่งไปเห็นภาพหรือไม่ก็ไม่มีภาพให้เห็นอะไรเงี้ย โอเคเรียบร้อยลงได้ยัง มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย ดูดิมาเต็มเลย เดี๋ยวใจเย็น ที่ชอบยิงรัวๆเลยเนี่ย เอาแบบเลิศเลิศนี่ไง โอเคเรียบร้อย
Send me the security feed.
ยังอยู่ อุ้ยนี่ไง เห็นปะ
Too late. He's on his way out.
เอา
Wait. When it was functional, the drought made this platform a target for pirates. Security protocols ensured that key areas would be fortified and compartmentalized in the event of a breach.
โอเค
Lock it down, Khalil. Lock it down now.
ไทเลอร์แยกกับมาเลตตี้นะ รู้สึกมาเลตตี้จะอยู่ที่นี่นะยังไม่ไปไหนเนาะ
There's still Moretti. This isn't over yet.
เราต้องไปล่าเขาก่อน
Kane, what's Vespucci's position?
แล้วเดี๋ยวค่อยไปไทเลอร์ทีหลัง
Well, those security protocols just put a reinforced door between you and him.
โอเค ลงจอดได้แล้ว เดี๋ยวขอ จัดทีละนิด
You got a suggestion?
ทำไมมันเยอะอย่างนี้ ดู ดิ
Moretti's still in the hangar. Khalil's men are already headed that way.
เต็มเลยอะ
Copy.
เรียบร้อย พี่ขอจัดแล้วกันนะ
Joining them now.
เอาแบบชิวๆไปเลย นี่ ไม่งั้นเราลงจอดไม่ได้นะ โอเค เรียบร้อย ลงไปเลย บ้าเอ้ย บางทีนะก็เดี๋ยวคอยดูอีกทีแล้วกัน เมื่อกี้เชื่อไหมว่าพวกเดียวกันกับเราเนี่ย เราดูไม่ออกเลยนะว่าเป็น เดี๋ยวขอเอากระสุนแป๊บหนึ่ง เตรียมพร้อมเต็มที่ คือดูดิ เห็นปะคนของเรานะ แล้วดูคนของพวกนั้นนะ เนี่ยเหมือนกันปะ เหมือนมากจนไม่รู้เนี่ย ดูดิ คือไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้ว่าเป็นพวกเดียวกับเราหรือว่าพวกศัตรูนะคะ จะไปไหนล่ะ มานี่เลย อย่าไป โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น โชว์ อย่ามาใกล้ อะไรวะ เมื่อกี้ยิงไปตวงไหม มาจากไหนเนี่ย จัดให้ เดี๋ยวใจเย็น เอาระเบิดไป โอ้ย ขอเป็นดอกไม้แล้วกันนะ ยังทำงานไม่ได้ โอเค ไปเลย สนุกกับเกมนี้เลยนะคะ แหมมัน โอ๊ย จะมายืนบังทำไมเนี่ย โอเคนะ เราต้องหามาเลตี้นะ รู้สึกว่าจะอยู่ไอ้นี่แหละ ตรงลงเครื่องบินเนี่ย ยังไงก็เจอเขาอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อย ใครโยนระเบิดมา โอเค อือหือ นี่ท่าสโลว์ โอ้โห เลิศมาก นี่ไงมาถึงแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ เจอกัน part หน้าค่ะ ยังไงสนุกก็อย่าลืมติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ